ธรณีสงฆ์อัลไพน์ หลังจากที่เป็นประเด็นลุ้นกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชาดาทำหนังสือถึงมหาดไทยว่าต้องดำเนินการตามแนวคำวินิจฉัยกฤษฎีกาและคำตัดสินศาลคือเอากลับไปเป็นธรณีสงฆ์หลังจากนั้นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่
ค่ะ
แล้วเซ็นแล้ว รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นคำสั่งเรียบร้อยแล้วครับนะวันนี้ อิสรานิวส์นะสำนักข่าวอิสราได้มีการเปิดเผยรายละเอียด รองปลัดมทเซ็นคำสั่งเพิกถอนโฉนดอัลไพน์แล้ว นี่คือสำนวนข่าวนะคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านรองปลัดมหาดไทย แต่ไอ้ที่เซ็นจริงๆเนี่ยไม่ใช่เซ็นเพิกถอนโฉนด
ค่ะ
ไอ้ที่เซ็นจริงๆคือเซ็นอะไรนะสำนักข่าวอิสรารายงานว่าคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสรา เปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบหกมกราที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ท่านรองปลัดมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านกิจการความมั่นคงภายในลงนามคำสั่งแล้ว คำสั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิม ของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ และมีคำสั่งนะดำเนินการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินอัลไพน์แล้วส่งให้กรมที่ดินไปดำเนินการ เพราะว่ากรมที่ดินเนี่ยจะเป็นผู้มีอำนาจเพิกถอนนะ ดังนั้นแจ้งเรื่องดังกล่าวให้กับทางรัฐมนตรีมหาดไทยทราบแล้วด้วย นะอันนี้คือเนื้อหาคำสั่งก็คือ เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ
ค่ะ
คงจำได้เพราะว่าคุณยงยุทธ ลงนามคำสั่งอุทธรณ์ไปในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกเนี่ยโดยมิชอบ เอื้อประโยชน์แก่เอกชนจนกระทั่งถูกศาลปราบโกงตัดสินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาติดคุกแล้วจนออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นล่าสุดต้องแก้ปัญหานี้ยังไงก็เพิกถอนคำสั่งที่มิชอบนั้น เพื่อให้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเดิมในปีสี่สิบสี่ คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินในปีสี่สิบสี่นั้น ได้ให้เพิกถอน การออกเอกสารสิทธิ์การจำแนกจ่ายโอนนิติกรรมต่างๆเพราะมันเป็นธรณีสงฆ์มันทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
นะอันนี้คือกลไกทางกฎหมายนะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการหลังจากนั้นนะอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น มีการเซ็นคำสั่งเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมและวินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่ ให้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินปีสี่สิบสี่กลับมามีผล ทีนี้ขั้นตอนกรมที่ดินก็จะแจ้ง ผลการพิจารณาอันนี้อ้าวท่านรองปลัดเซ็นแล้ว ให้กลับไปเป็นเหมือนคำสั่งอธิบดีปีสี่สิบสี่คือ ให้เพิกถอนโฉนดต่างๆที่ไปออกโฉนดแตกออกมาจากธรณีสงฆ์มันทำไม่ได้นะก็ต้องแจ้งให้กับผู้เกี่ยวข้องทราบแจ้งสิทธิ์ให้เขา ผู้มีสิทธิ์ก็คือผู้ที่ถือโฉนดอยู่ พอโฉนดนั้นจะกลายไปเป็นธรณีสงฆ์ ก็ต้องแจ้งให้เขาทราบ ว่าเขาเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อ จะไปดำเนินการ ฟ้องศาลปกครองนะอุทธรณ์คำสั่งหรือนะจะไปเรียกร้องขอให้ ออกคำสั่งชดใช้ทดแทน ค่าสินไหมทดแทนก็สุดแท้แต่ นะแต่นี่คือขั้นตอนฮะ วันนี้อธิบดีกรมที่ดินคุณพรพรพจน์เพ็ญพาส วันนี้เปิดเผยขั้นตอนหลังจากนี้นะยังไม่ได้เห็นตัวคำสั่ง นะคาดว่าเอกสารจะมาถึงในวันถึงสองวันแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่ เตรียมเอาไว้ ก็คือจะแจ้งคำสั่งนี้ไปถึงผู้ครองที่ดินทั้งหมดซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ส่วนจะดำเนินการอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่มีส่วนได้เสีย
ค่ะ
ก็จะมีสองส่วนท่านผู้ชมฮะหนึ่งส่วนของสนามกอล์ฟก็คือบริษัทอัลไพน์สนามกอล์ฟ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นตอนนี้มีอยู่สามคน คุณพจมานนะคุณพานทองแท้คุณพินทองทา
ค่ะ
แล้วก็บ้านจัดสรรนะหมู่บ้านราชธานีอันนี้ผู้ที่ถือโฉนดก็จะเยอะหน่อยก็หลายร้อยครอบครัว สองส่วนนี้เขาจะใช้สิทธิ์อย่างไร เขาจะขออุทธรณ์เขาจะไม่เห็นด้วยเขาจะไปฟ้องศาลเขาจะไปร้องอย่างไรเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
แต่เบื้องต้นที่กรมที่ดินไปศึกษาเอาไว้ก็คือ ผลกระทบจากเรื่องนี้ มีความเสี่ยงย้ำนะว่ามีความเสี่ยงที่ วัด วัดธรรมิการาม
ค่ะ
มูลนิธิมหามงกุฎ กรมที่ดิน นะ บริษัทอัลไพน์ทั้งบ้านจัดสรรและสนามกอล์ฟ อาจถูกเรียกค่าเสียหายสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้จะต้องจ่ายแน่นอนโดยเอาเงินหลวงจ่ายไม่ใช่
อืม ค่ะ
เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอยู่ในข่ายอาจถูกฟ้องไล่บี้เอาเงินคืนยกตัวอย่างเช่น ผมเป็น ผู้ที่ถือโฉนดหมู่บ้าน ผมซื้อบ้านมาจากใคร ซื้อบ้านมาจากบริษัทหมู่บ้านจัดสรร
ค่ะ
ผมก็อาจจะฟ้อง หมู่บ้านจัดสรรคุณไปเอาธรณีสงฆ์มาขายฉันได้ยังไง
อืม
อาจจะฟ้องกรมที่ดินด้วย
อืม
คุณมาเพิกถอนโฉนดคุณมาเพิกถอนคำสั่งอุทธรณ์แล้วมันมีผลทำให้โฉนดฉันเสียหาย
ค่ะ
เป็นสิทธิ์ของเขา นะฟ้องได้หมดแต่จะได้เงินเท่าไหร่สุดแท้แต่หรือถ้ารัฐ
สองฝั่งเลย
เห็นว่าเป็นผู้สุจริต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่อง เล่นแร่แปรธาตุธรณีสงฆ์อาจ มีคำสั่ง ชดใช้ค่าสินไหม คือไม่ต้องรอศาลตัดสินออกคำสั่งทางปกครองเลย
ค่ะ
จ่ายชดใช้ให้ หรือ ออกเป็นพระราชบัญญัติ ยกที่ธรณีสงฆ์น่ะให้กับผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ในโฉนดหมู่บ้านจัดสรร ก็ทำได้
อืม
ธรณีสงฆ์จะทำได้ต่อเมื่อ จ่ายโอนได้ต่อเมื่อออกเป็นพระราชบัญญัติ จะมีคนยกมือให้หรือเปล่า
อืม
นี่คือตัวอย่างตุ๊กตานะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเริ่มเดินแล้วทีนี้ฮะ
ค่ะ
ที่ประเมิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน นั่นคือสิทธิ์ของผู้อุทธรณ์และผู้มีส่วนได้เสีย ความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะกรณีที่ดินธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารที่ดินอัลไพน์ฮะ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน เป็นได้ตั้งแต่ไปฟ้องเป็นคดีปกครอง ขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครองหรือฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากใครบ้าง จากหนึ่งบริษัทอัลไพน์แอนด์สปอร์ตคลับสองบริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทราชธานีพร็อพเพอร์ตี้ สาม มูลที่มกุฎมหามกุฏราชวิทยาลัยสี่กรมที่ดินเห็นไหมฮะ
ค่ะ
หรือเขาอาจจะยื่นขอให้กระทรวงมหาดไทยหรือกรมที่ดินชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามพรบความรับผิดทางละเมิดสุดแท้แต่ นะอันนี้คือหลักก่อนนะ ทีนี้ความเห็นผมนะ ชาวบ้านที่ไปซื้อ ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดอะ ควรได้รับการดูแล
อืม
เพราะเขาเอาเงินสุจริตไปซื้อเกือบหมดอะ
อยากซื้อบ้านจัดสรรไง
นะ แต่จะช่วยเขายังไงเท่านั้นแหละ
ค่ะ
นะจะออกเป็นพระราชบัญญัติหรือจะออกคำสั่งสินไหมชดใช้สุดแท้แต่ ถ้าไม่อยากจ่ายเงินหลวงเยอะก็ออกเป็นพระราชบัญญัตินะ ออกเป็นให้เขาไปออกเป็นโฉนดสุดแท้แต่อยู่ที่สภานะแต่วันนี้
ค่ะ
นายทักษิณชินวัตรนะซึ่งอดีตเนี่ยเคยเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกเลยนะว่าผมในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ พูดอย่างนี้เลยนะ
อืม
วันนี้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างเดินทางไปหาเสียงที่มหาสารคาม
ค่ะ
นักข่าวไปถามว่ารองปลัดชำนาญวิทย์นะได้เซ็นแล้วนะก็นำไปสู่การเพิกถอนการจดทะเบียนและนิติกรรมต่างๆสนามกอล์ฟอัลไพน์
ไปตามกฎหมาย
คุณทักษิณว่ายังไงฮะ
ไปตามกติกาเราอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ว่าไปตามกฎหมาย ว่าไปตามกติกาเราอยู่ในกติกาก็ว่าตามกติกา กฎหมายว่าไงก็ว่างั้นแต่ว่าก็ต้อง กฎหมายก็ต้องเสมอภาค แล้ว ก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเป็นไปตามกฎหมายไม่คงคงไม่ใช่หรอกครับอัดยายไม่ซื้อขนมยายเพราะว่าอัดรัฐบาลก็คืออัดรัฐบาลไอ้อัดเอกชนก็เอกชนทีนี้ คือไอ้เรื่อง มันต้องอยู่ที่ว่ามันใครจะเป็นผู้รับโอน ถ้ากรมที่ดินเป็นผู้รับโอน ก็กรมที่ดินก็ต้องถูก ตั้งข้อหาแต่ต้นว่าการโอนที่ไม่ชอบมาแต่ต้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของวัด ที่ได้รับคืนไปวัดก็ต้องคิดว่า วัดจะ รับทรัพย์สินไปขายต่อหรือรับวัด วัดจะเอามาให้เช่า เพื่อเป็นการชดเชยความเสียหายหรืออะไรพวกนี้แล้ววัดก็มีรายได้อันนี้แล้วแต่ ไม่มีปัญหาแต่ละคนเราไม่รู้ว่าออปชั่นจะออกมายังไงแต่แต่ว่า ทางอัลไพน์รับได้ทุกสถานการณ์เพราะเราไม่ยึดติดไม่ยึดติด ทุกอย่างเราถือว่าเรา ได้มาโดยสุจริตเพราะไม่ได้เป็นผู้ได้มือแรกเป็นผู้ได้มือที่สอง นะบางคนก็หาว่าเราไปโกงวัดมาซึ่งเราไม่รู้เรื่องมาซื้อมาทีหลังซื้อมาทีหลังไม่ได้เป็นคนซื้อมาก่อนนะครับไม่
นี่ฮะวันนี้ keyword อยู่ที่นี่ที่คุณทักษิณต้องพูดซ้ำ เราได้มาโดยสุจริต ไม่ได้เป็นคนไปได้มามือแรก เป็นผู้ได้มามือที่สองบางคนหาว่าเราไปโกงวัดมาเราไม่รู้เรื่อง เราไปซื้อที่มาทีหลังเราไม่ได้เป็นคนที่ซื้อมาก่อน อันนี้คือ keyword สำคัญมากนะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
นะแต่ชดเชยยังไงล่ะขึ้นอยู่กับว่าที่ดินเนี่ยมันจะโอนไปที่ใครแล้วใครได้ที่ดินแล้วก็จะจัดการยังไง อัดยายซื้อขนมยายก็คือเอาเงินหลวงมาจ่ายชดเชย ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เหมือนอัดยายซื้อขนมยายแต่ถ้าเกิดวัดให้บ้านจัดสรรเช่าหรือให้สนามกอล์ฟเช่ารัฐก็ได้ตังค์นะ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
นะแล้วแต่ option ที่จะออกมาอันนี้ที่คุณทักษิณพูดวันนี้นะ วันก่อนพูดประเด็นนี้เหมือนกันที่นครพนม
ค่ะ
นะ คุณทักษิณเนี่ยพูดเลยว่าในฐานะเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์นะเดี๋ยวลองไปฟังฮะ
ก่อนที่ท่านชาดาจะจะหมดวาระหมดตำแหน่งมีการเซ็น แค่สองวันเองอย่างเงี้ย
จะกี่วันก็ไม่เป็นไรถ้ากฎหมายมันให้อำนาจเขาเซ็นก็เซ็นได้ ไม่มีปัญหาจริงแล้วเนี่ยในฐานะ เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบจบสักทีเอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญ
สมมติถ้าโอนไปจริงๆท่านทำยังไงอะคะ
เออ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย เอาหลักการมันคือมันหนึ่งถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหาย ที่รับโอนเนี่ยไม่ไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าเป็นของวัดวัดก็ถามว่าวัดจะชดเชยความเสียหายหรือวัดจะให้เช่าต่อก็มีแค่นั้นคนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยไม่ยากทุกอย่างมันไปตามกติกาไงของสิทธิของผู้เสียหายมีอะไรบ้างก็ว่ากันไป ก็ในเมื่อทางรัฐจะใช้อำนาจตรงนี้ผู้เสียหายก็มีใช้มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายก็เป็นเรื่องปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่อันนี้คือให้สัมภาษณ์วันก่อน
ค่ะ
พูดเลยว่าในฐานะเจ้าของ
อืม
และอีกวันหนึ่งบอกว่าฝ่ายอัมพายเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าจะดำเนินการยังไงแต่ขีดเส้นใต้ว่าตน ไม่ใช่คนซื้อมามือแรก
ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่ามีการโกงที่วัดยังไงหรือไม่ ทีนี้ไล่เลียงให้ฟังชัดๆนะ คุณทักษิณเนี่ยไปได้สนามกอล์ฟอัลไพน์มาเนี่ยมือไหนยังไงนะก็คือซื้อต่อมาจากคุณเสนาะเทียนทอง คุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเอาไว้ นะ ว่าสนามกอล์ฟเนี่ยจ่ายไปห้าร้อยล้าน มีที่อยู่เกือบห้าร้อยไร่ มีคลับเฮาส์เบอร์เริ่ม สร้างด้วยเงินร้อยกว่าล้าน นะ คือให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าซื้อมาจากคุณเสนาะเทียนทอง จ่ายไปห้าร้อยล้าน นะ อ้าวแล้วคุณเสนาะไปได้มาได้ยังไง คุณเสนาะไปได้มาจากจริงๆเนี่ยเป็นบริษัทไม่ได้มีชื่อคุณเสนาะอยู่ในบริษัท นะ มูลนิธิมหามงกุฎขายต่อไปให้บริษัทอัลไพน์ ที่มีคนนามสกุลเทียนทองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้น ช่วงนั้นเนี่ยช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม สิบสาม ตั้งแต่ปีสามสิบสามนะมือแรกที่พูดอะนะ มือแรกที่เปลี่ยนจากธรณีสงฆ์
อืม
สนามกอล์ฟ บ้านจัดสรรพอคุณสนอบริษัทอสังหา ที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเทียนทองได้ไปเนี่ย
อืม
นะเขาก็เอาไปพัฒนา
ค่ะ
ก็เป็นบ้านจัดสรรกับสนามกอล์ฟนะบ้านจัดสรรก็มีชื่อนะคุณหมอชื่อดังมาเกี่ยวข้องด้วย สนามกอล์ฟนะสุดท้ายก็ขายต่อให้คุณทักษิณนี่คือสิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าผมไม่ได้ได้มามือแรก
ค่ะ
อ้าวแล้วคนได้มามือแรกแสดงว่ามีปัญหาสิทีนี้ ก็เพราะว่าต้องไปไล่บี้ไง นะปัจจุบันนี้ คนที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยไม่มีชื่อคุณทักษิณไม่มีชื่ออุ๊งอิ๊งด้วย
ค่ะ
คุณหญิงพจมานถือหุ้นยี่สิบเก้าล้านหุ้นพานทองแท้ยี่สิบสองล้านหุ้นพินทองทายี่สิบสองล้านหุ้น นะ อันนี้คือตามทะเบียนนะแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูนะที่ดินอัลไพน์ตอนแรกเนี่ย คุณยายเนื่อม นะคุณยายเนื่อมทำพินัยกรรม ยกให้วัดเก้าร้อยยี่สิบสี่ไร่ นะจริงๆที่ดิน ที่ยกให้วัดเนี่ยทำพินัยกรรมเอาไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งสอง คุณยายเนื่อมถึงแก่กรรมปีหนึ่งสี่ แต่วัด นะ กับมูลนิธิเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยปีสามสอง สามสามอะ
อืม
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น นะ เนี่ย ปีสามสาม มีการเสนอ นะให้รัฐมนตรี นะพิจารณา นะเห็นควรมีคำสั่งไม่อนุญาตให้วัดได้มาซึ่งที่ดินนะหลังจากนั้นจึงดำเนินการ ให้วัดเนี่ย ให้ จัดการโอนให้มูลนิธิและให้มูลนิธินำไปจัดการขายต่อ มีการขายต่อไป นะแล้วไปอยู่ในบริษัทอัลไพน์และบริษัทอัลไพน์ก็ไปทำสนามกอล์ฟทำบ้านจัดสรร เห็นไหมหลังจากนั้นคุณทักษิณก็มาซื้อสนามกอล์ฟอันนี้คือแบบกระชับกระชับสั้นๆ นะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากนั้นก็มีการวินิจฉัย โดยอธิบดีกรมที่ดินปีสี่สี่ เอาตาม คณะกฤษฎีกาชุดใหญ่ว่าเฮ้ยมันเป็นธรณีสงฆ์ตั้งแต่คุณยายเนื่อมตายแล้วจะมาโอนนะให้มูลนิธิขายให้บริษัทนะเอาพายไม่ได้ อธิบดีกรมที่ดินเลยออกคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนโอนและเพิกถอนโฉนดที่แบ่งแยก นะ แต่หลังจากนั้นคุณยงยุทธ อาศัยตำแหน่งรองปลัด เพิกวินิจฉัยคำอุทธรณ์เพิกถอนคำสั่งอธิบดี นะจึงทำให้สนามกอล์ฟและบ้านจัดสรรจำหน่ายจ่ายโอนได้และคงสภาพมาจนถึงปัจจุบัน วันนี้รองปลัด วินิจฉัยอุทธรณ์ใหม่เพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์เดิมของคุณยงยุทธและวินิจฉัยใหม่ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าสนามกอล์ฟเนี่ย ก็ สนามกอล์ฟและบ้านจัดสรรโฉนดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ก็เท่ากับว่าเป็นโมฆะ
อืม
เพราะมันต้องกลับไปเป็นธรณีสงฆ์
ธรณีสงฆ์
นะเพราะฉะนั้นการพิจารณาเรื่องนี้ต้องชำระบาปเอาภายตั้งแต่จุดแรก
อ
นะ
ไล่บี้กลับไป
อัลไพน์ซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้าน
ค่ะ
วันที่อัลไพน์ซื้อมาแล้วเอาไปจำนองได้ถึงสองร้อยกว่าล้านในวันเดียวกัน ปีสามสาม นะจากนั้นเอาไปพัฒนาสนามกอล์ฟพัฒนาอะไรต่างๆนะ ย้อนไปดูฮะว่าถ้าดำเนินการมันจะถอยกลับไปยังไง นะที่เราเคยนำเสนอไว้ว่ามันจะถอยกลับไปยังไงไปสู่จุดไหนฮะ สนามกอล์ฟอัลไพน์ ทีนี้จะทำยังไงนะ เมื่อกรมที่ดินบอกว่าพร้อมทำตามกระทรวงมหาดไทย หากมีข้อวินิจฉัยสั่งการนะเพื่อให้ที่กลับไปเป็นธรณีสงฆ์ตามแนวทางที่กฤษฎีกาวินิจฉัยตามแนวทางที่ศาลตัดสินเอาไว้แล้วนะก็ลองกลับมาที่นี่ท่านผู้ชมครับ นี่คือสภาพในปัจจุบัน คุณยงยุทธสมัยเป็นรองปลัดไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดี หลังจากนั้นคุณยงยุทธถูกศาลตัดสิน ว่าที่คุณยงยุทธทำเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ คุณไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินคุณเอื้อประโยชน์กับเอกชน นะ สถานะยังอยู่ เป็นแบบนี้คาอยู่ชาวบ้าน สนามกอล์ฟ ยังมีการไปตีกอล์ฟกันอยู่ทำธุรกิจปกติชาวบ้านก็มีโฉนดตาคุดแต่เอาไปที่สถาบันการเงินก็บอกโอ้มันกลายเป็นโฉนดธรณีสงฆ์ นะเอาไปทำธุรกรรมทางการเงินมีปัญหาหมดจะเพิกถอนอะไรก่อนทีนี้ ที่บอกว่าจะเพิกถอนเนี่ยก็ต้องเพิกถอนคำสั่งที่มิชอบของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ ที่ศาลตัดสินแล้วว่าไม่ชอบคุณเอื้อประโยชน์กับเอกชน นะ ก็คือคำสั่งนี้ เนี่ยถ้าเพิกถอนคำสั่งของคุณยงยุทธนั่นหมายความว่ายังไง นะคำสั่งของคุณยงยุทธหายไปที่เหลืออยู่ก็คืออธิบดีกรมที่ดินที่เคยมีคำสั่ง ก็มีสภาพบังคับ ก็คือที่ท่านอธิบดีมีคำสั่งแต่ปีสี่สี่ให้เพิกถอนการจดทะเบียนโอนเพิกถอนโฉนดที่แบ่งแยก นะก็ต้องเพิกถอนเอามาแบ่งแยกทำอะไรพวกนี้ไม่ได้ นะเอามาโอน มาให้กับ มูลนิธิมหามงกุฎก็ไม่ได้ที่โอนให้เนี่ยเลิก กลับไปเป็นสภาพไหนทีนี้ นะก็กลับไปเป็นธรณีสงฆ์เป็นที่ดินวัด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการกระทำที่ไม่ชอบไม่มีผล นี่ฮะก็เหมือนหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปตรงจุดเพราะฉะนั้นใครจะเรียกร้องชดเชยอะไรก็ต้องไล่เบี้ยกันทีนี้
ค่ะ
นะ มันมีกรณีศึกษากรณีคุณธนาธรไงที่เรายก
อืม ที่ราชบุรี
ธนาธรถูกกรมที่ดินเพิกถอนนสสามก บอกว่ามันลุกป่าจริงๆ
ค่ะ
แต่เห็นใจธนาธรว่าธนาธรซื้อมาเสียเงินแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ในป่า ศาลปกครองตัดสินฮะ นะให้กรมที่ดินจ่ายค่าเสียหายแก่ธนาธร สี่จุดเก้า ล้านน่ะ
อืม
เห็นไหมอันนั้นคือโฉนดในป่านะ
ค่ะ
แล้วประเด็นว่าธนาธรรู้หรือไม่รู้จริงๆเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในศาลปกครองสูงสุดหรือเปล่าเพราะว่าญาติพี่น้องที่ซื้อมาก่อนน่ะ
ค่ะ
ไปเซ็นบอกว่ารับรู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่ในป่าด้วยนะไม่รู้เอาประเด็นนี้ไปสู้ด้วยเปล่านะแต่เอาละที่ศาลปกครองกลางตัดสิน เห็นว่าธนาธรซื้อมาโดยสุจริตก็เลยให้ชดใช้ บรรทัดฐานเดียวกัน
อืม
กรณีนี้ก็อาจจะเอาไปถูกฟ้องเพื่อเรียกค่าเสียหาย